เอาพ่อแต่อันพ่อแต่เข้ามา
ครับผมขนลุกบ่ได้
ขนลุกแสดงว่าสัมผัสได้อยู่
มันสัมผัส
ไป
ต้องให้เราไปหาปู
ไปหาปูไปหาปูสะก่อน เอาเฮาก็สิได้ขึ้นไปอีกสะก่อนแล้วบัด
มาว่าคนขลุกว่าซั่น
ไปพี่น้องบ้านโคกสว่าง
เขามาเพิ่นว่าผมคือขนลุกว่าซั่นขนหัวกะ
พ่อเขามาในนี่ ป๊าดคนขิ้งผมลุกพะนะ
ลุกตั้งแต่ลงรถพุ่นละ
เด้ เราเป็นจังไหนแม่เฮียนไกลกันเรามี
บ่รู้จักว่ามันสิเลขนี่ดี
เด้ นี่บาทนี่
เฮาเมียกำลังสิเมีย
โอ้ยพอดีเนาะมาเห็นเพิ่นพอดี
เราก็เลยซื้อน้ำซื้อ
เอออยู่คำที่ อาจารย์ว่า กลับมาอีกแล้วบ่ขวางบ่แจก
ขึ้นมาอีกแล้วล่ะปู
ไปหาแต่คุณไปนั่งตัว
เอา ไปพี่น้อง เฮาเบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันนี่ละ
หัวกวนเขาแล้ว
ขึ้นมาอีกแล้วล่ะค่ะ เอาเล่าเข้ามาแล้วว่าคนขี้งเล่าลูกแน่ อ้าว ก็เลยนี่ละ
เอ้ยมาแล้ว
มันเป็นจังไดบ่แม่นเล่าสัมผัสอีหยังได้ก็
แล้วมาคนลูกหอดหัวคนลูกมัด
เปิดให้แน่ปูเนี่ย เปิดให้แน่เพิ่นมาเพิ่นค้นลูกเพิ่นเนื้อเพิ่น
เออเอา เพิ่นอยากรู้อีหยัง
เปิดให้ลูกให้หลานบังดู ยับเข้าไปไปหาปู
ยกมือใส่หัวสะก้อนที่
ต้องจริงนะ ปล่อยธรรมชาติ
เปิดให้เพิ่นเลยปู
ปล่อยธรรมชาติปูบอก
ปล่อยไป ถ้ามาเลยปล่อยเลย
คุณพ่อว่าสิไปปั้นหญ้าเพิ่นเลยบอกให้
ยับไปไกลๆปูแน่
จะไปนั่งทับบนข้ามหมาเขาด้วย
โอ้ถ้ำ
ศาสตร์เนี่ยศาสตร์ปูแล้วนะ ศาสตร์ปูเนี่ย
เฮ็ดน้ำหมากมันออกหลาย
น้ำหมากเขา
น้ำหมากคนนี้เหรอแดงแก้วายอยู่
เป็นไงความรู้สึก
ยางเขามาขนขิงลุกวืดวืดขึ้นเลยครับ
สัมผัสได้บ่
สัมผัสว่าคือยังมีอีหยังมาหานี่แหละมาต่ำนี่แหละ ลุกขึ้นแล้วมันขึ้นน้ำนี่เลยบัดนี้
โอ้เรื่อง โอ้เรื่องติแต่หูจะว่าสัมผัส
แม่น
ทำไม
ว่า ผมสิบ่ห้ำมาเนาะมาเลย
เกี่ยวมาปากแดงคือเก่านะเป็นดาว อ้าวพอจะแดงยิ่งจาก
ให้ปฏิบัติอีกหน่อย จะกระโหดหรอ
ครับ
ตอนนี้แกสัมผัสได้ซื้อ แค่รู้ซื้อแต่มันบ่หูเรื่อง ฉะนั้นต้องปฏิบัติว่าอะไรสมมติ
ครับ
บำเพ็ญดูบ่
ครับผม
บำเพ็ญแบบไหน
ไหว้พระนะครับก่อนนอน
กลางวัดที่บ่
บ่ครับ
นั่นก็เอิ้นว่าบ่
ฮึ
ไหว้พระก็ไหว้บ่ บำเพ็ญ
คนเวียของทำผู้เดียว
เพราะบำเพ็ญมันก็สิได้ฮู้ แล้วก็เจ้าเว้ามา ฮู้เรื่อง อิหยังดอก อิหยังมาเฮ็ดกูวะ
อืม
มันสิฮู้ว่าตอนนี้บ่
ครับ
แต่บ่ฮู้ว่า มันบอกหยังบ่ฮู้เรื่อง มันบอกว่า บำเพ็ญมากๆ เป็นหลานลูกหลานเพิ่น ลูกหลานปู่เลย
ปูเขาน้อยเป็นจังไดสะปู
เพิ่นขี้ดื้อ
อ่ะปูแนมเบิ่งอย่างนี้มันเป็นอีหยังมันเป็นกึกกึกกักมันเป็นกึกกักมันเป็นจังได
ต้องถอน
ชาติใดก็ขี้ดื้อคือเก่าซั่น
คันเป็นเงื้อเงื้องักงักนะมันต้องถอน
มันอยากได้จักจักว่ะ
มันเป็นกักกักมันจังไดจักกักบ่ละปูมันเป็นจังได
มันต้องถอน
มันจังไดจักกักมันจังถอนบ่จังได
พยายามปฏิบัติให้เพิ่นละ แล้วเพิ่นก็สิประทานให้เรื่อย ญาณบารมีเพิ่นเอิ้น เพิ่นเรียกว่าญาณบารมี มันไม่ได้มีได้ทั่วไป เพราะว่าสายญาณสายญาณสายญาณบารมี
ครับ
สายลูกสายหลานเพิ่นสายนาค เพิ่นว่าลูกหลานเพิ่นนี่ละเพิ่นว่า แต่ว่าอยากให้มันบำเพ็ญหลายๆกว่านี้ ปฏิบัติ
ก็อยากถามเจ้าของน้ำในปู่ผู้ใดก็คือแต่ว่าผู้ขานี่เป็นร่างทรงนี่ผู้ขาบ่ได้ทรงตักเทียนี่ เบิ่งให้นั่นดูมันปีอีหยังอยู่ทางไหนนี่
ก็ยังว่าโอ้
องค์จังไหนนี่องค์จังไหนองค์แนวใดนี่มาข่อยปาเบียดไปน้ำนะข่อยซอแล้วก่อนเด้อจะเป่าเด้อ
องค์ตัวเอง
บ่ได้แล้ว เขาบ่ซอเขาบ่ได้เมีย
จิต ตัวเองจิตตัวเองคือว่า เขาเป็นร่างไอ้
โอ้เตรียมจอ
เทพจินดาเนี่ย เทพจินดาเนี่ยผู้ที่อยู่ในสิ่งร่างนี้อยู่ จิตดวงจิตดวงนั้นคือเทพจินดา
เทพ
แล้วเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ก็คือเจ้าเนี่ย เดี๋ยวแล้วเพิ่นอยาก
ก็ใส่สูตร
สิใส่เจ้าเฮ็ดบุญก็คือเพิ่นก็ต้องมาแปลงร่างเจ้านี่ ให้เจ้าได้พาเพิ่นเฮ็ดบุญสร้างบุญเลย เจ้าก็พาเพิ่นไปรับบัลลัมบัลลอยแล้วดื้อคือจังไง เป็นที่เทพเพิ่นก็ดื้ออยู่แล้วเนาะ เพิ่นเป็นเด็กน้อยเทพจินดา เป็นกุมาร เด็กน้อยแล้วบ่ได้ใหญ่ปานใด บ่ได้เป็นสาวเด้ ถ้าเป็นสาวเป็นสาวแว่นๆม.3 ม 2ไป
ความมึน
เป็นส่ำนั้นน่ะบ่ได้เป็นผู้ใหญ่บ่ได้เป็น
โอ้ยความงามมันลำมันเหลือหมดแล้ว
ความเบาบ่ฟังความความเบาบ่ฟังความ
ความเว้ากับบ่ฟังความ
เมื่อนั้น ก็ คือเขานี่เป็นร่างเพิ่น เป็นจิต
เพิ่นอยู่หั่นบ่
ไป โอ้ปู่ติ
แม่นครับ
ปู่ก็อยู่หั่นละ
แม่นบ่
ปู
นั่น
เอารู้แล้วมันบ่
ผู้ที่อยู่นำเจ้านี่
อันนี้มนต์
ผู้ที่เฮ็ดเจ้าอยู่นี่ผู้ที่เทียมเจ้าอยู่นี่
แม่น ลูกอีกแล้ว
เพิ่นอยู่หั่น
นั่นผมอยู่หั่น
เห็นอยู่บ่
แม่นครับ
เราสัมผัสเราเข้ามาเรา
เพิ่นได้
เพิ่นจะได้เฮ็ดซ้ำได้สร้างบ่เนี่ย
ขนคิงลุก
เพิ่นให้เจ้าได้บำเพ็ญขึ้นนี่เจ้าสิได้เก่ง
ได้เฮ็ดได้สร้างบ่ปู่เอ้ย
เข้าใจบ่
แม่น
เจ้าจะได้เก่งขึ้นเจ้าสิบ่ได้แบบงงๆนะ
ครับ
เจ้าสิขอให้เจ้าได้บำเพ็ญภาวนาเยอะ
ยับยับแล้วยับ
นั่นแหละ
ๆเจ้าสิเก่ง
อันนี้มนต์นิมนต์ปู่
ผมว่าเพิ่นอยู่หั่นแหละ
ปู่เจ้าขา
อยู่หั่นล่ะแม่น
แม่นบ่ครับ
แมน นิมนต์ปู่มาเว้ากับลูกกับหลานดู สิได้เฮ็ดได้สร้างเวียงวังวัดบ่เนี่ย
เราเนี่ยกินน้ำ
สามโตนี่ให้แหน่
เอาแล้วใส่จิต
มาขอเฮ็ดขอสร้าง
ได้บ่ได้สร้างบ่
มาขอเฮ็ดขอสร้าง
รู้สึกว่าจิตเฮานี่ซื้อมาหาเพิ่น ใส่จิตเฮาซื้อมาหาเพิ่น
แต่ว่าหลับตายามใดปึ๊บคือจั่งว่ารู้ว่าเพิ่นอยู่หั่น
ซื้อหากัน ไปอยู่หั่นล่ะ
คือจั่งเพิ่นแนมมา
บ่ได้พอฮู้แล้วว่าเพิ่นอยู่หั่นบ่
ครับ
ไม่ใส่จิตเจ้าของกระแสจิตส่งไป ส่งใส่จิตไป
นั่งรับตามมึงดู
ว่า อยู่นี่ได้สร้างบ่ปู่ จิตเฮาถาม
ตามเพิ่นดู
หลับตากำหนดจิต
กำหนดจิตแหม
ถามข้างในส่งไปอยู่ในดวง
หาปู
เอาจิตสื่อจิต
ส่งเขาไปหาปู ส่งจิตถามปูถามปู เฮ็ดมาสร้าง
คันได้สร้างให้หัวใจเต้นแฮงกว่าเก่า
คำตอบมันจะออกจากว่าจากใจมันที่สั้น
มันเลยบึบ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 
เปิดออกมา
คือยังไง
เปิดปูอยากเฮ็ดอยากสร้างให้
เว้าในจินดา
เปิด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 
เห็นไหม
อยากได้วัดอยู่นี่
เข้าใจอยู่
อยากได้
แม่นบ่ครับ
แม่น
เพิ่นอยากได้วัดแม่นบ่
เจ้าค่ะ
นี่อยู่นี่
อยู่นี่ อันนี้มุนปูมาดูถ้าบ่ได้รหัสโชครหัสทรัพย์นี่
เป๊ะ
มันยากเด้ กว่าสิเฮ็ดสิสร้างนี่ให้เอา
นี่แหละอยากได้อยู่นี่แหละ
มันอยากได้ทรัพย์ใส่ทรัพย์หลายนี่
แต่ว่า ข้อต่อรองกับเพิ่นก็คือ รหัสลับ
รหัสลับสาม
รหัสลับ3ตัว
เอารับตาไหม
ถ้าเพิ่นให้ก็คือ
เพิ่นสิให้บ่เปิดว่าจาให้ลูกให้หลานว่าตัวใดสิได้เฮ็ดได้สร้างวัดนี่
ให้บ่รหัสลับ3ตัว เพิ่นจะไปแลกเป็น อริยทรัพย์มนุษย์มาสร้าง
แม่น
เพราะอยู่นี่บ่มีผู้ใดมีเบี้ยมีอัด ต้องเอารหัสลับมาก่อน ถ้าได้คือได้สร้าง
แม่น
วันที่1ถ้ากับที่มาจำพรรษาให้แปลงวัดสร้างเมืองอยู่นี่แหละ
มุนมุนมุน เปิดให้ลูกให้หลานลูกหลานมาสร้างให้
มีนล่างสื่อสารแล้วก็
ลูกหลาน
มุนปู จะเฮ็ดจากสร้างตัวใดก็รหัสลับมารหัสสับของปูลูกหลานอยู่แถวนี่ก็บ่มีเบี้ยบ่มีอัดคันปู ญาบ่ท่านเบี้ยท่านอัดมานี่ก็บ่ได้เฮ็ดไปได้สร้างนะปูเอ้ย ก็สิอยู่จังซี่แล้วคันจะเฮ็ดจากสร้างกับประธานอัดมา มุน เอาสามตัวแตกได้ดังโป้งเลยได้สร้างแน่นอนเลย ตัวใดเนาะรหัส อัดพอปู
3อัด4อัด9อัด
3อัด
3อัด4อัด9อัด
3 4
3 4 9
โอ้ยเจเป็น
สาธุ
อีว่างได้อีก
ได้แล้วพี่น้อง
นั่นละอัด
จังไดเนาะเอามาให้ลูกเขียนแหน่
สามอัดสี่อัดเก้าอัด
ปูเมตตาได้ดู มนุษย์มนาปึกขนาดใดปู
โอ้คนเคียง
เอา
ลูกคือกัน
ปู มนุษย์มนานี่ปึกคักปึกแน่ได้ปูเอ้ย เอา จะได้สร้างว่าเวียงวังนี่
ปูเขียนให้
ปูเมตตาลูกหลาน
เอาน้ำปู
เอาน้ำปูเหรอเนาะ
ปูโปรดภายแล้วเขาเคยได้มาสร้างมา ร่วมกันสร้างไปเรื่อย
ตัวยกกลางคือเป็นปริศนาแต่นอกบ้าน
ๆแกงเด้อปูลูกหลาน
คือเลขเจ็ดนี่ละ
แต่ว่าเพิ่นขีดขึ้นเทิง
เสร็จเลยบัดนี้
แต่ว่าตอนที่เพิ่นเว้าออกมาสามอัด
ลูกหลานคือปึกแต่เนาะบาด
บ่ให้เป็นเรื่องที่
บอกเลยเด้
ดูนั่นละ
ตัวนั้นละ
394
เขียนจังซี่ล่ะ
ที่เพิ่นเขียนจังได๋
เพิ่นเขียนของ
เขียนภาษาของภาษา
394
ก็แม่นล่ะ
394หรือจะเป็น7ก็ได้ได้นั่น
374
แต่ว่าออกจากปากเพิ่นบ่เป็นปู่เพิ่นว่า
บ่เป็น
บ่มีแปร
เอาบ่แปล
แม่นบ่
มีแปรแปรก็คือแปรล่ะบ่มีแปร
ตัวใดกับตัวนั้นล่ะโยม
บ่มีแปร
ค่ะ394
ให้ตรงๆไปโลดเนาะค่ะ
ครับ 394
เอากระทายเอาที่เราเพิ่นเขียนได้เลย แปรเอาบัดเนี่ย
บาดนี่
394
เจ้าปากกามัน
จับอยู่ในนั้นล่ะ
มันอยู่กลางอยู่ที่
ได้แล้วพี่น้องสามตัวนะคะน้อง จักเล่ามาจังได้
กำลังเฮากำลังสิออก
กำลังจะกลับแล้ว เขามาแล้วเหรอว่าเรา
เอาปูเอ้ย
คนเคียงลูกว่าสัตว์
เคี่ยวขับหมากอยากคำพูบ่ปู อยากอยู่บ่สูบบ่ยา
เจ้มาถวาย
กอกใหญ่ๆ เอาให้แตกสามโตเลย
ตามมากับ
โอ้ทำไมก็ลูกยากเอามากกว่าแน่
3อัด9อัด4อัดนะครับ
น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ
พี่น้องเขียนตามคำบอกก็ได้เลยนะครับ3อัด9อัด4
394ค่ะพี่น้องอย่าไปทางอื่น
บ่ให้แปร
บ่ให้แปรเพิ่นบอกว่า
สามอัดสี่อัดเก้าอัด349
349
349 394
บ่ให้แปรไปทางอื่นค่ะเพิ่นว่า349
สี่อัดเก้าอัด
สี่อัดเก้าอัดไปเป็น
ปูมาฮอดแล้วบาดนี่สูบยากอกใหญ่ๆก่อนเด้อ
สามอัด สี่อัด เก้าอัด ถ้าเราถือว่าสามในจุดนี้เรา
สีโน่ไฟเสียบคงจะมันหายาก
อยู่บ้านไหน อยู่บ้านไหน
อยู่
ใกล้ๆนี่นะ
นี่แหละครับ
บ้าน
มาแต่เซกาครับ
มาเลย
ครับผมมาเป็นเคยเพิ่นอยู่นี่ครับ
โอ้เพิ่นว่า
อยู่บ้าน
โอ้นี่ว่าพ่อเฒ่าค่ะ
อาตมาก็อยู่เซกา
อยู่เซกา
อยู่ไสครับ
บ้านทะไล
บ้านทะไล
อาจารย์
ผมก็อยู่ใกล้ๆหั่นนะครับ
อาจารย์ก็
โอ้
ครับผม
บัดสุดสัมพ่อเพิ่นอันนี้กันเนาะ
เพิ่นมาเพิ่นมา
ดึงจอง
เพิ่นสายเดียวกัน
ดึงจองมาให้พ่อกันเนาะ
อาจารย์ก็อยู่หนองหิง
โอ้อยู่
อยู่หนองหิง อยู่หม่องใดครับ
เอาไปสี่แยกสามแยกกันนะสามแยกเลย
ป้อมตำรวจน่ะบ่ครับ
แม่น ถัดไปอีกหน่อยนึง
349ค่ะเม็ดเดียวค่ะ
349นะครับน้องคนนี้ย่างเขามา
ผมมาอยู่นี่ได้5 ปี
5 ปี ได้ยินข่าวจังใดล่ะน้องจังค่อยได้มาหา เพียงได้ย่าง
เห็นเพิ่นเว้าให้ฟัง
หวยใหญ่ค่ะพี่น้อง
อยากมา
ว่ามีเฮือนอีหยัง
มายืม
ใหม่ๆใหม่ๆนี่แหละ ผมก็มาหาเห็ดประจำได้อยู่นี่ แต่ผมบ่เคยหูอยู่นี่
เคยหูว่ามีภูมิอยู่นี่
หน้าพญายสละไม
หน้าผมก็อยู่นี่ข้างล่างนี่
คิดเกินพญายสละไม
สละไม้อ๋อ
ฉายาเราพญายสละไม
สวนพญาสละไม้สวนป่าพญาสละไม้เนาะ
ครับ
ก็ได้ยินแต่ไม้ไม้
ครับ อยากมาเบิ่ง
บ่ได้มันบ่ได้ได้สัมผัสบ่ได้
สามอัดสี่
เมื่อเบิ่งพ่อโตย่างเขามาแล้วเป็นรู้สึกว่าขนชิงลุกมันบ่
แม่นครับดับรถแล้วคนชิงรถเลย
ตั้งแต่ย่างมาสัมผัสบ่ง
แต่ลง
แม่นลงรถมาปุ๊บก็ยังมีอีหยังซุ่นนี่แหละคนชิงก็คอยลุกขึ้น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 เบิดหัวเลยบ่เนี่ย
แต่ว่าลูกแห้งอีหลีเนาะ
แม่นครับผม
ตอนนั้นลูกแห้งอีหลีตอนย่างสีย่างสวน
สวนทางกลับว่าสิกลับแล้ว
เลยได้นำเราขึ้นมาคือเก่า
ผมเป็นย่างผมคือขนกิ้งลูก
เป็นที่ยังหนาวไปเลยไหมพ่อ
ว่าอันนี้เป็นพ่อเฒ่านี่มาค่ะ
เงี้ยนไก่กัน
ใกล้กัน
ด้านไกลกัน
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าน้องถือเลขดูดูแม่นอีหลีบ่
แม่นครับ
อืม
งวดบางอย่างนี่ถ้าซื้อกระถือ92ครับผม
ฟันได้บ่
ฝันเห็นรถเจ้าของสองมือติดเลยครับป้ายทะเบียน92
จ้ะ
งวดนี้ฟันไป
แห่งบ่ซื้อ